สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟกันนะครับ เย่ก็หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วเราเป็นอาเหมาไปนะครับ อาทิตย์นี้เราก็เลยไม่ได้เปิดกุญแจการ์ดใหม่กับ ยาย Misery นี่นะฮะเพราะว่า กุญแจหมดนะฮะ ก็เป็นการ์ด 47 เนาะเปิดตัวใช้ความสามารถของการ์ดที่สามารถใช้ความสามารถได้ แล้วก็ใช้ความสามารถเมื่อลงได้นะ on retrieve แล้วก็เมื่อทำความสามารถเสร็จแล้วก็บึ้มทิ้งนะฮะ ก็ odin ฉบับย่อเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือสามารถ ทำลายการ์ดได้ ก็เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนั่นเอง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวที่คุณพ่อคิดว่าหลายๆคนรอในสัปดาห์ในเดือนนี้เนาะก็ Spotlight Cache เดือนนี้มัน ซับหลาย deck มากเนาะนี่ก็จะเป็น deck on retrieve เนาะหรือ deck เปิดตัวนั่นแหละนะฮะ ก็มีหนึ่งแกนหนึ่งดอก แล้วก็อีกกำลังจะได้อีกหนึ่งดอกภายในวันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะ เพราะว่าเลยแค่นิดเดียวก็ได้แล้วเนาะก็ขี้เกียจกดเฉยๆนะ โอเค แต่ว่าเราไม่กดนะ เพราะว่า เรารอให้ได้สี่นะ มันการันตีแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องได้นั่นเพราะฉะนั้นก็เลยจะทำการใช้โทเค็น ที่สะสมไว้นะครับ ก็ ป่ะ6,000โทเค็นแบบเจ็บๆ เพราะว่าเราเหมาไปไง ถ้าอาทิตย์ที่เราไม่เหมา เราเก็บสักสองกุญแจอย่างเงี้ยเออยังพอไหวเนาะนี่เหมาเลยอะ ช่วงนี้และคุณพ่อช่วงนี้ไม่ได้เติมเลยไงคือแบบ ใช้แค่ใช้แบบแพ็คที่มันใช้ทองซื้ออะไรพวกนี้แพ็คที่ใช้เงินซื้อคือแบบไม่ได้ใช้เลยนะครับ เพราะว่ามัน แพงมันแพงนะฮะ ก็Misery คุณพ่อเตรียมมาให้จริงๆอ่ะเตรียมไว้สอง deck แต่ว่า เมื่อเช้านี้เลยมันเพิ่ง อันนี้คุณพ่ออัดช้า คุณพ่อบอกก่อนแล้วคุณพ่ออัดช้ามาก เพราะว่าคุณเช้าคุณพ่อไม่ว่างนะฮะ ก็เลยเพิ่งมาอัดตอนนี้เนาะก็เลยจะเป็น deck ที่เตรียมไว้สาม deck นะ ก็จะมี deck แน่นอนอยู่แล้วนะครับ deck ที่ใช้ค้อนกับ odin นะจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก deck ธอร์นั่นเอง ซึ่ง คุณพ่อจะใส่ Misery จะเป็นลง turn สุดท้ายเหมือนกับ odin แต่สามารถลงเป็น Misery คู่กับ ฮาวอกได้ Misery คู่กับฟอกได้ Misery คู่กับไววีโดได้แล้วก็ Misery คู่กับเจฟทำให้ พลังมันมากกว่า odin นั่นเอง มันคุ้มกว่าที่ลง odin แล้วมันจะลงในเลนเดียวกับอะไร มันจะลงเลนเดียวกับค้อนอยู่แล้วนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นโอเคนะ น่าจะคุ้มอยู่นะ แล้วถ้ามันลงพื้นที่หว่องได้ก็ ไม่แย่นั่นเองนะครับ โอเคก็จะเป็น Broken Hammer นะ เพราะว่า เราจะทำลายค้อนทิ้งนะฮะ คุณพ่อขึ้นร้อยนะ คุณพ่อขึ้นซีซั่นนี้ด้วย ขยะนะ จังกับเฮล่านะฮะ ก็ เก่งเฮล่าคือโคตรเก่งเลยนะ ถ้ามันไม่แพ้ภัยตัวเองนี่คือร้อยมาก่อนหน้านี้วันหนึ่งแล้ว ถ้าเอ้ยหมายถึงว่าก่อนที่จะ คุณพ่อขึ้นร้อยวันอาทิตย์อะถ้ามันไม่ฆ่าตัวตายหลาย ๆ ครั้งก็ ขึ้นช่วง วันศุกร์วันเสาร์แล้วนะ เพราะว่ามันบึ้มเองบ่อยเหลือเกิน อะอะไรหายไป อะไรหายไป โอเค ไววีโดหาย อาเรนเย่คุณพ่อไม่รู้ใส่อะไรก็เลยใส่อาเรนเย่มานะ เพราะว่ามันสามารถ buff ให้ พวกนี้ได้นะ ก็เลยเออใส่มาแล้วกัน โอเค ทอมาแล้ว ฮาวกกับ Misery มาก็โอเค โอ้ยยาซีโมอะถ้าอย่างนี้เราสามารถทำอย่างนี้ได้นี้ เราสามารถทำอย่างนี้ได้นี้ ทำไมเราจะไม่ทำ เรามีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่ทำสิ่งนี้ป่ะยอมแพ้แน่ <laughs> เขาจะมีจี้ใช้อยู่3จี้จนจบเกมนะแต่ว่าขวาเขาใหญ่นะ ก็เราจะปล่อยขวาเขาไปนะฮะ <laughs> เราจะปล่อยเลนขวาให้เขาเล่นนะ เด็กนี้พ่อไม่ได้ใส่ตัวทำลายนะเพราะฉะนั้นอาจจะ เสียเปรียบนิดหน่อยนะเพราะว่าไม่ได้คิดว่ามันจะลงพื้นที่ปราสาทซีโมไงฮาวอกอ่ะคุณพ่อจะเอามาเป็น 0-4 เฉยๆไอ้ 2-4 เฉยๆไง ใน turn สุดท้ายมันจะเป็นคู่กับ Misery มันจะเป็น 11ถือว่าใหญ่นะแถมทำให้ odin กับเอ้ยทำให้ทอกับไอ้นี่ใหญ่ขึ้นไปอีกด้วยว้า น่าจะกด skill อือฮึ หืม แย่มาก บอกเลยแย่มาก เดี๋ยวโอ้ยลงผิดออเดอร์ด้วย โอ้ god ลงออเดอร์ผิดด้วย ต้องลงเจฟก่อนนะ อืม อู้สวยสวยดี งั้นพ่อเอาเจฟมาไว้นี่แล้วกัน หรอ อ่ะไม่รู้แล้วไม่รู้แล้ว ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้ว Misery จะประมาณเท่าไหร่เนี่ย90แต่ว่ามันโฟมันไม่น่ายิงอีกรอบนึงเนาะแต่ ไอออนฮาร์ดยิงโอเคไอออนฮาร์ดยิงสวย แล้วก็ฟันทิ้ง โอเคไม่ได้ buff กระรอก โอเค <laughs> เขาก็ยังอยู่ทนนะเขายังอุตส่าห์อยู่ดูนะใช้อยู่แค่3มีจีใช้2จีก็ยังอุตส่าห์อยู่ดู เขาเล่นซูด้วยแหละเขายิงแล้วเขาเลยโอเคเนาะ เผื่อเขาคงคิดว่าเผื่อ Marvel Boy ขึ้นมั้ง ก็ 3G ก็ใช้กับ Marvel Boy ได้อยู่ดี ก็นั่นแหละนะฮะจริงๆอาจจะไม่ได้เห็น combo นั้นแต่ก็มันก็เห็น combo ของ Misery แล้วเนาะก็ประมาณนี้แหละ ก็ไปฟันค้อนแทนที่จะฟันใน มันจะมีตัวให้ฟันหลายตัวจะฟันเป็นพวก 2G หลายๆตัวที่เราใส่มาก็ได้อย่างโฟกอย่างไววีโดแต่ว่าโฟกมันไม่น่ามีประโยชน์ละ มีประโยชน์แค่ตอนต้นๆเนาะ อือฮึ อู้อินเฟโน ไปแล้วก็เราเอาค้อนลงกลาง เพราะว่าเราได้เบต้าเรมาแล้ว เทว่อง แอนยิงเขาเป็นฮูด อือฮึทอมาสวยๆดิ มาเจฟนะ เจฟลงกลาง แล้วเอาเบต้าลงขวา เบต้า ต่อให้เบต้ามันมูฟมากลางก็ยังโอเคอยู่ ก็สวยอยู่ อือฮึ แต่มูฟไปใส่คือสวย มูฟไปกลาง นั่นแหละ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  นั่นแหละนั่นแหละ อู้ยะสวยสุดสวยสุดสุดเลยครับคุณพี่ ดักหก double คอน เราได้ odin มาแล้ว แต่ว่า turn นี้เราไม่คุ้มที่จะลง Misery เนาะ เพราะฉะนั้นเราเล่นเป็นคู่นี้จะคุ้มกว่า เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น คู่นี้จะคุ้มกว่า แถมได้ใหญ่สู้กับดาร์คฮอคเขาด้วย แล้วก็ไม่ต้องกลัวชางฉีด้วย ตูม แล้วก็ขพูม เจ้าคู่ควรหรือไม่ แล้วก็ขพูม อุ้ยยะไอรอนแมน3โอ้ยใครจะไปคิดว่าไอรอนแมน3ใครจะไปคิดไอรอนแมน3นิดเดียว ไอรอนแมน3จากไหนเนี่ย อ๋อจากแบส อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน meta เนาะเพราะว่ามันเป็น deck มันคือ deck บาสคู่กับไอ Agent Venom นี่แหละ โอเคก็ถือว่าได้อยู่นะ สักตาแล้วเปลี่ยนไปเดี๋ยวไป deck เล่นอีก deck หนึ่งอีกนิดนึงก็จะเป็น deck deck คุณพ่อจะใส่กับDark Statue เนาะก็จะเป็น Dark Hawk นั่นแหละ ก็จะเป็น turn 1 turn 2 turn 3จะลงพวกยนต์ก้อนหิน turn 4ลงเป็น Mystery เนาะแล้วก็ฟันทิ้งหมดเลย มันก็จะได้ก้อนหินอีก6ก้อน ก้อนหินแบบอิ่มๆจุกๆไปเลยนั่นเองนะฮะ โอเคเราได้อารันแย่มา buff ให้เบต้าเรบิลแล้ว อู้แต่ไม่ชอบเซนเทเดลเลย ไม่ชอบซิทาเดลเท่าไหร่ ขอดูขวาก่อน งั้นเล่นกลางไปละกัน โอเค Misery มา Misery มา มันก็ต้อง ลงไอ้นี่ก่อนแหละ แต่เราไม่ได้เป็น odin ได้เพราะฉะนั้นเราไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่ละ เดือดร้อนตอนนี้คือไม่มีเจน เจนอยู่ไหน ซิมไบโอต ฮาวอก ถ้าอย่างนี้มันสามารถลง Misery คู่กับฮาวอกได้ถ้าเบต้ารีวิวไปซ้ายเนาะ ก็ขอดูหน่อย เคเสือ เราไม่มีตัวยิงเลยเพราะฉะนั้นยอมแพ้ได้เลยนะ ไม่ต้องสู้สู้ไม่ได้ นั่นแถมลงกลางด้วย เขาเริ่มก่อนสู้ไม่ได้ เด็กนี้ให้ดีก็ใส่ พวกช่างฉีหรือไม่ก็จริงๆก็เอาไอเลนแย่ออกแล้วใส่เป็น อะไรนะ Devil Demon Devil King King Devil Devil King ก็ได้เนาะก็คุ้มกว่าที่จะมาใส่คู่นี้เนาะโอเคก็ น่าจะโอเคแล้วแค่เปลี่ยนเอาอารัญญาออกเพราะว่าอารัญญาไม่ค่อยได้ใช้ไปใส่เป็น ตัวลดพลังดีกว่าหรือไม่ก็ใส่เป็นช้างฉีแต่ว่าช้างฉีมัน ไม่กินสล็อตเพราะฉะนั้นพ่อคิดว่าไปใส่เป็น เป็น2จี้ที่ได้ใช้อย่าง Demon King น่าจะคุ้มกว่า Shadow King ไม่ใช่ Demon King น่าจะเป็น deck ที่โอเคกว่า ไม่ต้องเล่น turn 1ก็รอเล่น turn 2เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้น turn 2แล้วค่อนข้างเยอะเพราะมันขึ้นได้หลายตัวยกเว้นไอ้นี่ แอนไอ้นี่ นั่นเอง อีก deck หนึ่งที่เตรียมไว้ให้นะฮะ ก็จะเป็น deck Dark Statue นั่นเองนะครับ ก็ มีหลายตัวเลยที่ให้น้องหนู Misery กินได้ใน turn 3ไอ้ turn 4ของน้องเนาะ ก็จะมันสามารถกินฮูดได้ กิน แฮมก็พอไหว กินคล้องได้ กิน ล็อกสไลด์ได้นะ กินได้หลายตัวอยู่มูนไนก็กินได้นะ เพราะว่าถ้ามูนไนมันก็จะตัด swarm อีกรอบหนึ่งก็ถือว่าไม่ได้แย่นั่นเอง ลอง Dark Statue ที่เป็นหนึ่งนะ deck ที่คุณพ่อก็เล่นเล่น กะเอาขึ้น100แต่ว่าไม่ไหวเหนื่อย <laughs> เหนื่อยเกิน เพราะว่า Misery มาน่าจะดีขึ้น เพราะว่า ถ้ามัน combo ติด Dark Hawk มันจะใหญ่มากเพราะว่าเขาจะโดนหิน6ก้อนนั่นเอง ซึ่งที่เหลือเราก็ คุณพ่อเล่น deck นี้ไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่า เวลาลง Dark Hawk แล้วคุณพ่อมักจะลง อีกเลนหนึ่งที่เป็นอย่าง Demon ปีศาจเนี่ยกับอะไรนะ หรือ Statue เนี่ยลงผิดเลนนะ มันก็จะโดนฝั่งตรงข้ามกินซะนั่นเอง เหลือแค่นอน Misery ตัวเดียวนะฮะ เหลือแค่นอน ขาดนอน นอนอยู่ไหนนอน Moon Knight คุณพ่อว่าจะไม่ลงนะเขาไม่เปลี่ยนเหมือนที่กลาง เล่นล็อกสไลด์คุ้มกว่า นอนอยู่ไหนนอนนอนนอน Misery อยู่ไหนนอน combo นอนไม่มาเยยอะ โอเคเขาเปลี่ยนเป็นที่กลางให้เราแน่นอน เขาเปลี่ยนเป็นที่กลางให้เรา ฉะนั้นก็ตัดทิ้งไป เนี่ยไม่เปลี่ยนอีก ชุบ โอ้ยอ่ะ Misery เขาเล่น Broken Hammer เหมือนเรานะ เขาเล่นคอนนะฮะ วัดดวงวัดใจกันละกันว่า พี่จะตัดหรือไม่ตัด พี่จะตัดให้ผมไหม ไม่เปลี่ยนด้วยคนจริง ดูอย่างนี้น่าจะลง แบ็คโบไปด้วยเลย หรือว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะมีก้อนหินเยอะสินะ หรือว่าฝั่งตรงข้ามได้ โอ้โห ฝั่งตรงข้ามอิ่มบอกเลย โคตรอิ่มนะ อิ่มจัดๆ เขาลงได้13 พลังอ่ะ โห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  อิ่มแบบไม่รู้จะอิ่มยังไง ไวเปอร์ว่ะ ขอดูหน่อยละกัน50 50 13 จี้อ้าว แล้วทำไมยอมแพ้ล่ะ13 จี้เลยนะ เอ้ย13 power เลยนะ โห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  แสดงว่าจั่วขอนเอ้ยแสดงว่าจั่วหิน เขาโดนไป6ก้อนนะฮะ หินจุกๆไปเลย6ก้อนแบบตรึงๆ ไม่ได้หินธรรมดานะหินจากดาวคินทาด้วยนะ <laughs> เห็นได้ฉายานี่มาตลกดีเข้ากับ deck นะ โอเคและอีก deck หนึ่งก็จะเป็น deck ที่ ยูทูบเบอร์คุณพ่ออันนี้คุณพ่ออัดช้าคุณพ่อเลยได้ไปนั่งดูของฝรั่งเล่นฝรั่งอ่ะเล่น deck ที่คุณพ่ออยากให้มันเก่งมานานก็คือมิวนั่นเองนะครับเป็นอีกหนึ่ง deck ที่สะที มาสะทีนะเขาเล่น Misery กับมิวกันนะคุณพ่อก็เลยน่าสนใจเป็นอีก deck หนึ่งที่ น่าส้นนะฮะ และคามาทอชนี่ถูกอกถูกใจจริงๆนะฮะบอกเลยของดี อู้ยะ อู้ยะอู้ยะอู้ยะ โอ้ Agent Venom Demon 9 2ตัว คุณพระคุณเจ้า คุณพระ คุณพระ โอ้ไม่ ลงคู่กับไอ้นี่ เพราะว่าเธอไปถ้ามันส่งมันจะส่งของไปให้ซึ่งโอเคอยู่ เพราะนั้นเอา The Hood ไปก่อนไม่งั้นมันจะทำลาย The Hood ทิ้งแต่ก็ได้ Demon นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้ Black Bolt ตัดทิ้ง turn นู้น หรือไม่ลง Black Bolt แล้ว turn 5ลงไป Misery ก็น่าสนุกดีอยู่ โอเคโดนไปหนึ่งตัว แล้วก็งายเพื่อนข้าคล้อง ข้าคล้องเจอหินละ The Hood เขามี demon 2ตัวเหมือนเราเบย แต่กลัวว่าเขาจะใส่ไวเปอร์ด้วยหรือเปล่านี่แหละ อุดได้อุดนะ จั่วสอง ตัวสองแต่ไม่คุ้ม เดี๋ยว มันต้องไปตรงนี้แหละ ว่องหายหนึ่ง ไอออนแมนหายหนึ่ง อือฮึ อือฮึ อูยาเซช เด็กนี้ก็เหมือนกันนะไม่ได้ใส่ตัวทำลายเขาเลยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นซ้ายยังไงเราก็เล็กอยู่แล้ว ไม่ต้องไปเสี่ยงกับเขา ทำลาย Misery ทิ้งอย่างน้อยๆตัดมือเขาเลยสักใบหนึ่งก็ยังโอเค แล้วก็ได้ก้อนหินอีก2ก้อนไป มากลางอู้ไวเทเกอร์โคตรใหญ่ โอ้ช้างฉี โอเค โอเค เขาลงได้แค่1ตัวในเด็กนี้1ตัว ไอรอนแมนไปแล้ว ไอรอนแมนเขาไปแล้วอะ ไม่น่าดูนะ อู้ยะ อู้ยะ สวย โฮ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  ก้อนหินจุกจุกโดนก้อนหินจุกจุกไปกี่ใบ4ใบ โฮโฮโฮ โอเคก็อีกนิดนึงก็อย่างที่บอกนะมันเป็น deck ที่ทั้งคุณโคซี่นะแล้วก็คุณเลจจี้คิวบินก็เล่นอยู่นะ ก็เห็นเขาเล่นตั้งแต่เช้าเลยนะก็ ยังไม่ได้ลองเหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะเป็น deck ที่ดี เพราะว่ามันก็คือมิวที่คุณพ่อชอบนั่นเองนะฮะ deck บารอนซิโมมิวที่คุณพ่อรัก ได้ buff กับเขาสักที ซึ่งอย่างที่เราเห็นนะว่าจัด deck ใหม่เลยนะ <laughs> เพราะคุณพ่อลบมิวทิ้งแล้ว มันก็จะเป็น deck กึ่งกึ่งมิวที่เป็นแบบใหม่ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีบางใบที่เปลี่ยน นั่นเองก็นั่นคุณพ่อก็โมแบบที่คุณพ่อคิดว่าน่าจะถนัดที่สุดก็จะเป็นใส่ไอแมน ยอนดูนะฮะ ไววีโด ก็เหมือนเดิมวีโดเล่นกับ Misery เหมือนเดิมนะเคเบิล มาจิกเนี่ยคุณพ่อไม่อยากใส่ที่สุดละ แล้วก็มีคิวมงเกอร์ซีโม กาดิเอเตอร์ ช่างฉีนะฮะ ก็ช่างฉีเอามายิง เพราะว่า ใน deck เนี้ยมันสามารถใช้ช่างฉีกับ Shadow King ได้ ซึ่งพ่อไม่ใส่ Shadow King เพราะว่าถ้าใส่ช่างฉีมันจะได้เปรียบกับโน แล้วก็ Misery นะมาฟันเลนนี้ แล้วก็ออกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เพิ่มมาใหม่ก็คือโนที่เอามาเล่นคู่กับลูกน้องซิมไบโอตนั่นเองนะฮะ มา กี่นาทีแล้ว โอเค สักตาหนึงแล้วกันนะเพราะ deck นี้น่าจะไปดูของช่องต่างประเทศได้อย่างที่คุณพ่อบอกนะ ทั้งโคซี่ทั้งคุณโคซี่ ทั้งคุณเลจจี้เนาะเขาก็เล่นกันเยอะอยู่นะฮะ อันนี้เราก็แค่คุณพ่ออยากลองเล่นดูเฉยๆนะ เพราะมันน่าสนใจ อย่างที่บอกนะคุณพ่อชอบเล่นมาไมมากเลยนะ ไอแมนสามารถเปลี่ยนไปเล่นเป็น ไอ้นี่เหมือนเดิมได้นะ หมูแฮมนะ สไปเดอร์แฮมเหมือนเดิมได้ ไอซ์แมนก็ดีนะ ดีกว่าหมูแฮมตรงที่มันสามารถตัดโอกาสในการเล่นเขาไปได้บางนิดหน่อย บอกว่าไม่ชอบ ไม่ชอบนี่ไม่มาแค่ใบเดียว พี่ชอบที่พี่มาส่งใบเลยฮัลโหล มาใบเดียวก็แย่แล้วมาส่งใบเลยจ้า โอ้เปกาซัส แปดจี้แปดจี้เหรอ ยิงทีหนึ่ง เขาลงอะไร โอ้โหโอ้คุณพ่อลืมดู โอเค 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 ได้ อย่างน้อยพี่ไม่ได้ควินเจ็ตอะ ได้ อือฮึอือฮึ คุณพ่อเปลี่ยนไปลงเป็นของเราดีกว่า เพราะว่าจี้มันเหลือเนาะ ฉับ มิสตี้ไนท์ โอ้ยยาซ้ายแพ้ละโอเคปล่อยซ้ายได้หรือเปล่า ลง Misery ได้แล้วอะ แต่คุณพ่ออยากปาดทิ้งก่อน ไอ้กำปุ่มตรุน เล่นยังกับเล่นกาแล็กตัส พี่เล่นยังกับกาแล็กตัส โหแต่ซ้ายทางฉี่ไปก็ไม่คุ้มเนาะ เนโม เซช ขอกัดหน่อย แดคูรา ชับ โอ้ยยาฮาวอก ก็ได้นะ6จี้ ผมว่าคงจะไม่เล่นตลกลงอะไรกลาง อ่ะขอดูหน่อยตาสุดท้ายละกันดูละกัน ตาสุดท้ายแล้วอย่างน้อยขวาเราก็ค่อนข้างใหญ่ โดยที่ไม่ต้องลง4ตัวเต็ม โอเคไป1 Power must be control โอ้เขาใหญ่กว่า ใหญ่กว่านิดนึง โอเคก็ได้แหละได้แหละ อาจจะต้องโมให้มันเข้ามือกว่านี้นิดนึงอาจจะใส่เป็นหมู หรืออาจจะกลับไปใส่เป็นหมูแต่ว่าผมก็คิดว่าใส่ไอแมนอะคุ้มกว่า นั่นเองก็ไว้ถ้ามันได้โมหรือไม่ของซับเพิ่มค่อยไปจัดการมาอีกรอบหนึ่งละกันกันพ่อก็แค่โมเล่นเล่นไปเรื่อยๆนั่นเองนะฮะก็ ประมาณนี้เนาะกับ Misery นะฮะก็เป็นอีกหนึ่ง deck นึงว่าคิดว่าเก่งนะ มันเล่นได้เรื่อยๆเลยมันเล่นได้ค่อนข้าง จริงๆมันไปกับออนรีทรีฟหรือเปิดตัวได้หลายๆ deck นั่นเองนะครับก็ ประมาณนี้ละกันวันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่วันนี้ สวัสดีครับ